289 สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล ข่มกามราคะและพยาบาทได้ และบุคคลนั้นข่มได้หมดสิ้น ข่มได้ไม่มีส่วนเหลือ ละถึง ทำให้แจ้งอนาคามิผลข่มได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ปุถุชนข่มกามราคะและพยาบาทได้ และเขาข่มได้หมดสิ้น ข่มได้ไม่มีส่วนเหลือ ละถึง ทำให้แจ้งอนาคามิผลข่มได้หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 290 สกาวาทีถามว่า ปุถุชนละกามราคะและพยาบาทได้ แต่เขาจะละได้หมดสิ้นก็หามิได้ จะละได้ไม่มีส่วนเหลือก็หามิได้ จะละได้ไม่มีเยื่อใยก็หามิได้ จะละได้กับทั้งรากก็หามิได้ จะละได้กับทั้งตัณหาก็หามิได้ จะละได้กับทั้งอนุสัยก็หามิได้ จะละได้ด้วยญาณอันเป็นอริยะก็หามิได้ จะละได้ด้วยมรรคอันเป็นอริยะก็หามิได้ จะแทงตลอดอกุปธรรม ละได้ก็หามิได้ จะทำให้แจ้งอนาคามิผลละได้ก็หามิได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล ละกามราคะและพยาบาทได้ แต่บุคคลนั้นจะละได้หมดสิ้นก็หามิได้ ละถึง จะทำให้แจ้งอนาคามิผลละได้ก็หามิได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 291 สกาวาทีถามว่า ปุถุชนข่มกามราคะและพยาบาทได้ แต่เขาจะข่มได้หมดสิ้นก็หามิได้ จะข่มได้ไม่มีส่วนเหลือก็หามิได้ ละถึง จะทำให้แจ้งอนาคามิผลข่มได้ก็หามิได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล ข่มกามราคะและพยาบาทได้ แต่บุคคลนั้นจะข่มได้หมดสิ้นก็หามิได้ จะข่มได้ไม่มีส่วนเหลือก็หามิได้ ละถึง จะทำให้แจ้งอนาคามิผลข่มได้ก็หามิได้หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น